ประวัติหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ชีวิตและชาติกำเนิดขององค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ท่านมีนามเดิมว่าศิลา นามสกุลนินจันทร์ หรือชื่อเล่นหลวงปู่ว่าเด็กชายบิน เด็กชายบินหรือเด็กชายศิลา เกิดวันอาทิตย์ที่ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2488 ตรงกับวันขึ้น 11 ค่ำปีระกา ณ บ้านเบิด ตำบลเบิด อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ บิดาของเด็กชายบินชื่อนายแก่น มารดาชื่อนางน้อย นามสกุลนินจันทร์ มีพี่น้องด้วยกัน 4 คน ในปีพุทธศักราช 2488 บิดาและมารดาของท่านได้พาครอบครัวอพยพหนีความแห้งแล้งถิ่นทุรกันดารมาอยู่ที่บ้านซอง ตำบลธาตุ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2498 ได้ย้ายภูมิลำเนามาอยู่ที่บ้านธาตุประทับ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของมารดาของท่านเอง บ้านธาตุประทับมีชื่อเดิมว่าบ้านยางกระธาตุ ตำบลหมู่ม่น เดิมเป็นกิ่งอำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด เด็กชายศิลานินจันทร์ หรือเด็กชายบิน มีอุปนิสัยชอบความสันโดษมาตั้งแต่เป็นเด็ก มักน้อยเป็นคนพูดน้อย หากไม่ซักถามก็จะไม่พูดกับใครเลย ไม่ชอบเล่นกับเด็กวัยเดียวกัน มีความชื่นชอบในเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ทางนิทานปรัมปรา ความเป็นมาของพระเถราจารย์ โดยเฉพาะเรื่องราวของพระคาถาอาคมต่างๆ มีความสนใจเป็นพิเศษ ยาท่านสิงห์สุภัทโท เจ้าอาวาสวัดธาตุประทับในสมัยนั้น ได้รับการถ่ายทอดความรู้จากยาท่านสิงห์สุภัทโท ทั้งการอ่านอักษรไทย อักษรลาว อักษรขอม หรืออักษรธรรมลาว ควบคู่ไปกับการซึมซับความรู้ทางพระปริยัติธรรม ด้วยความตั้งใจ ทำให้เกิดมีความแตกฉานชำนาญในอักขระวิธีภาษาต่างๆ เด็กชายศิลานินจันทร์ได้บรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ 12 ปี ภายหลังการสำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษา ได้เข้าบรรพชาเป็นสามเณรในปีพุทธศักราช 2500 ถือว่าเป็นหนึ่งในยุคกึ่งพุทธกาลในภัทรกัปของพระสมณโคดมพุทธเจ้า เด็กชายศิลานินจันทร์ได้บรรพชาณบ้านธาตุประทับ ตำบลหมู่ม่อน อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมียาท่านทิมเป็นพระอุปัชฌาย์ และเข้าศึกษาพระปริยัติธรรม ณ สำนักเรียนวัดบูรพาภิราม พระอารามหลวง ตำบลในเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อครั้งที่ท่านอายุ 12 ปี เด็กชายศิลานินจันทร์ สมัยเป็นสามเณรนั้น ได้มีโอกาสติดตามคณะออกจาริกไปนมัสการองค์พระธาตุพนม ในช่วงเทศน์บุญเดือน 3 ด้วยการเดินเท้า ครั้งนั้นหลวงปู่ศิลาได้เล่าว่า ได้เดินทางเท้าไปกับหลวงพ่อบ้านชาติ เพื่อจาริกไปนมัสการองค์พระธาตุพนม ถือว่าเป็นพระธาตุเจดีย์ที่สำคัญ โดยคติความเชื่อของคนในยุคโบราณของคนอีสาน ทั้งสองฝั่งโขงไม่ว่าจะเป็นทั้งไทยและลาว การได้เดินทางไปสักการะพระธาตุพนมนั้นถือว่าเป็นกุศลแรงเป็นกุศลสูงสุด สามเณรศิลาจึงได้เดินทางไปกับคณะญาติธรรมเป็นเวลา10 วัน ก็ได้ไปนมัสการองค์พระธาตุพนมในช่วงเทศกาลบุญเดือนสาม เมื่อครั้งถึงวัดพระธาตุพนมได้เข้าพักที่วิหารพระนอนทางทิศใต้ขององค์พระธาตุพนม กับพระครูธรรมธรรมธรอ่อนศรีศีลวันโน หรือหลวงปู่ศรีศีลวันโนนั่นเอง การที่สามเณรศิลานินจันทร์ได้มีโอกาสร่วมเดินทางไปกับคณะเพื่อไปนมัสการองค์พระธาตุพนมนั้น ยังทำให้ท่านได้รับฟังคติธรรมคำสอนจากพระธรรมราชานุวัตรหรือหลวงปู่แก้วกันโตภาโส ครั้งดำรงสมณศักดิ์ที่พระเทพรัตนโมลีเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารตำบลท่าพนมอำเภอท่าพนมจังหวัดนครพนม ความตอนหนึ่งที่หลวงปู่ศิลาหรือสามเณรศิลาในขณะนั้นจำได้อย่างขึ้นใจว่า เมื่อฉันอาหารเสร็จแล้วอย่าทิ้งเศษก้างปลา ให้นำมาคั่วแล้วป่นละลายน้ำคลุกข้าวยังเป็นอาหารให้สุนัขกับแมวกินได้ คำสอนนี้ของพระเดชพระคุณพระธรรมราชานุวัตรแก้วตันโตภาโส ทำให้หลวงปู่ศิลาเองได้เห็นคุณคำของอาหารที่โยมนำมาถวายแล้วได้ยึดถือความเมตตาต่อสรรพสัตว์ยึดถือความมัธยะตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ปีแรกของการบรรพชาสามเณร สามเณรศิลานินจันทร์สามารถสอบปริยัติธรรมสนามหลวงประโยคนักธรรมชั้นตรีได้ สอบประโยคนักธรรมชั้นโทได้ในปีพุทธศักราช 2501 และสอบประโยคนักธรรมชั้นเอกได้ในปีพุทธศักราช 2503 นอกจากนี้ในปีพุทธศักราช 2504 เริ่มเข้าสอบบาลีสนามหลวงโดยสอบได้ปริญญาธรรม3ประโยค ในปีพุทธศักราช 2506 ถือว่าเป็นมหาตั้งแต่เป็นสามเณรอายุ 18 ปี และในปีพุทธศักราช 2506-507 ก็สอบไล่ได้ปริญญาธรรม4ประโยค จึงได้เป็นมหาตั้งแต่เป็นสามเณร สามเณรศิลานินจันทร์และเพื่อนภิกษุสามเณรได้พากันศึกษาพระปริยัติธรรมอย่างแตกฉาน ครั้งในปีพุทธศักราช 2509 เมื่ออายุย่างเข้า 21 ปี ภายหลังการเข้ารับการเกณฑ์ทหารแล้ว สามเณรศิลานินจันทร์ได้รับการอุปสมบทเป็นพระภิกษุณพัทธสีมาวัดบูรพาภิราม ได้เข้ารับการอุปสมบทครั้งนี้ โดยมีพระราชปรีชาญาณมุนีพุทธาสิริวุฒโธ ครั้งดำรงสมณศักดิ์ที่พระสิริวุฒิเมธีเป็นพระอุปชาได้ฉายาว่า สิริจันโทหรือผู้ที่มีความงดงามดั่งเช่นพระจันทร์วันเพ็ญ ในปีพุทธศักราช 2510 พรรษาหนึ่ง พระมหาศิลาสิริจันโทซึ่งสอบไล่ได้เปรียญธรรม5ประโยค พร้อมกันนี้ยังได้รับการแต่งตั้งจากเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด ให้เป็นครูสอนปริยัติธรรมณสำนักศาสนศึกษาวัดบูรพาภิราม โดยได้รับภาระสนองงานการจัดการสอนด้านศาสนศึกษาเป็นที่เรียบร้อย ต่อมาในปีพุทธศักราช 2515 สอบไล่ได้เปรียญธรรม6ประโยค และถือว่าเป็นพระมหาที่สอบปริญญาธรรม6ประโยคได้เป็นองค์แรกของจังหวัดร้อยเอ็ด และเป็นรูปแรกของสำนักวัดบูรพาภิราม ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์สำคัญที่จารึกณสำนักวัดบูรพาภิรามว่า พระมหาศิลาสิริจันโท เป็นพระสงฆ์รูปแรกของจังหวัดร้อยเอ็ดที่สอบเปรียญธรรม6ประโยคได้ ในการครั้งนั้น พระมหาศิลาสิริจันโทได้เดินทางโดยรถสามล้อแล้ว ได้เดินทางต่อด้วยรถไฟไปที่สำนักวัดบวรนิเวศวิหาร เพื่อศึกษาเล่าเรียนและได้พบกับสหธรรมิกมากมาย ในปีพุทธศักราช 2516 ทางคณะสงฆ์มอบหมาย ให้พระมหาศิลาสิริจันโทออกไปจัดการเรียนการสอนพระปริยัติธรรมณสำนักวัดนิคมคณาราม ตำบลแวงอำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด นอกจากนี้ให้ท่านทำหน้าที่บริหารงานคณะสงฆ์อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดด้วย แต่เนื่องที่หลวงปู่ศิลาท่านไม่พร้อมที่จะบริหาร แต่ท่านอยากจะหลีกหนีความวุ่นวายอยากจะสันโดษ จึงขอตัววิเวกไปจำพรรษาอยู่ที่วัดหนองดูตำบลธงธานีอำเภอทวัดบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งการครั้งนั้นการออกธุดงค์ปลีกวิเวกขององค์หลวงปู่ศิลาท่านได้วิเวกไปที่อำเภอสังคมจังหวัดมุกดาหาร และเดินทางไปที่ภูเขาควาย เดินทางไปยังหลายๆสถานที่ และได้ไปกราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายกรรมฐานมากมาย เช่น องค์หลวงปู่เทศเทศรังสีวัดหินหมากเป้ง องค์หลวงปู่ฟั่นอาจารโร วัดป่าอุดมสมพร ในการครั้งนั้นที่องค์หลวงปู่ศิลาท่านเดินทางไปกราบนมัสการองค์หลวงปู่ฟั่น องค์หลวงปู่ฟั่นได้เรียกท่านเข้าไปว่า มหามหาจะเอาทางปริยัติให้สุดก็ย่อมได้ แต่มหาจะกลายเป็นพระแบกใบลานแบกพัดแบกยศ หาใช่ทางพ้นทุกข์ไม่ หลังจากหลวงปู่ศิลาได้รับโอวาทจากพระอาจารย์ฟั่นอาจารโล หลวงปู่ศิลาได้เกิดความสลดในหัวใจ ว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ย้ำสอนมาถึงการศึกษาปริยัติที่เพียงพอแล้ว หลังจากนั้นจึงควรที่จะไปหาหนทางพ้นทุกข์นั่นคือการหาทางปฏิบัติเพื่อทางพ้นทุกข์ องค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโทจึงปฏิเสธการรับภาระงานด้านการบริหาร หรือการขึ้นตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอหนองพอก ท่านจึงขอปลีกวิเวกออกไปจำพรรษาณวัดบ้านหนองดูตำบลธงธานีอำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งครั้งนั้นองค์หลวงปู่ศิลาท่านได้จำพรรษาโดยการขุดหลุมลงไปในพื้นดิน ทำเป็นโพรงคล้ายถ้ำเพื่อที่จะปลีกวิเวกและปฏิบัติสมถกรรมฐานภายในถ้ำที่ท่านขุดขึ้นมานั่นเอง หลวงปู่ศิลาปลีกวิเวกในถ้ำหลุมดิน จนชาวบ้านแถวนั้นเรียกท่านว่าหลวงพ่อหลุม ในการครั้งนั้น สถานที่วัดบ้านหนองดูตำบลธงธานีจังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อสิ้นพรรษาท่านก็ได้ขึ้นมาและพักจำพรรษาอยู่กับพระครูทวสันติคุณ หรือหลวงพ่อสมานธรรมกิตโต ซึ่งเป็นเพื่อนสาธรรมมิตร ถึงกระนั้นแล้ว พระมหาศิลาสิริจันโทยังคงรับหน้าที่เป็นครูสอนพระปริยัติธรรมในสำนักเรียนวัดหนองดูนั้นด้วยในระยะหนึ่ง ด้วยการที่พระมหาศิลาสิริจันโทได้มีความสนใจ โดยเฉพาะในพระคาถาวิชาอาคมต่างๆ ท่านจึงได้นึกถึงคำสอนของหลวงปู่สิงห์สุภัทโท ในครั้งที่เป็นสามเณรได้กล่าวถึงสรรพวิชาอาคมของยาท่านปทุมฐานวโร ผู้ก่อตั้งวัดท่าประทับ ที่ได้ร่ำเรียนและคัดลอกมาจากหลวงปู่สำเร็จรุ่น ผู้ทรงอภิญญาแห่งนครจำปาสัก ท่านทราบว่าคัมภีร์ใบลานเล่มนั้นตกอยู่กับนายทองสุขยานู ผู้เป็นบุตรของหลวงปู่สิงห์สุภัทโท จึงเดินทางไปขอลอกและได้รับการร่ำเรียนมาด้วยตนเอง และได้รับคำชี้แนะจากองค์หลวงปู่ทองมาถาวโรอยู่เสมอ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทได้ไปเรียนวิชาและไปขอคำแนะนำด้านมูลกระจาย ด้านอักษรธรรม และวิชาอาคมกับองค์หลวงปู่ทองมาถาวโรว่า กว่าจะได้ไปแต่ละครั้งในสมัยนั้น หมายถึงปีพุทธศักราช 2515-16 การเดินทางแต่ละครั้งในการไปกราบครูอาจารย์จะต้องขายข้าวแห้ง ข้าวแห้งนั้นหมายถึงข้าวที่เกิดที่เหลือจากการบิณฑบาต และเป็นข้าวเหนียวที่สามารถมาตากได้ ท่านต้องตากข้าวแห้งเพื่อที่จะขายให้กับพ่อค้าผู้รับซื้อนำไปเป็นอาหารสัตว์ รวบรวมปัจจัยได้จึงได้นำเงินเหล่านั้นไปจ้างรถสามล้อเพื่อที่จะไปร่ำเรียนวิชากับองค์หลวงปู่ทองมาถาวโร ซึ่งหลวงปู่ศิลาท่านยังกล่าวต่ออีกว่า องค์หลวงปู่ทองมาถาวโรนั้น ท่านโปรดฉันละมุดเป็นอย่างมาก เมื่อใดก็ตามถ้าท่านได้ซื้อละมุดเข้าไปถวายองค์หลวงปู่ทองมา ท่านจะอารมณ์ดีและกล่าววิชาอาคมต่างๆให้ท่านฟัง และได้เรียนรู้ครูพักลักจำตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ภายหลังจากการวางภาระหน้าที่ในการเป็นครูสอนพระปริยัติธรรมแล้ว หลวงปู่ศิลาได้ออกปลีกวิเวกครองสมณเพศด้วยความเรียบง่าย ในปีพุทธศักราช 2517 ท่านได้ออกจาริกธุดงค์ไปกับหลวงปู่สุเทพวัดบ้านชาติตำบลนาสีนวลอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด และล้อเรียกขึ้นไปตามฝั่งลำน้ำโขงเขตอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย ซึ่งในขณะนั้นเป็นพื้นที่เคลื่อนไหวของผู้นิยมลัทธิคอมมิวนิสต์ด้วย แต่หลวงปู่ท่านไม่ได้มีความเกรงกลัวแต่อย่างใด คืออย่างไรก็ตามในการจาริกธุดงค์ของพระภิกษุในเขตพื้นที่สีแดงเช่นนั้น ได้รับการจับตาจากเจ้าหน้าที่รัฐ ผู้รับผิดชอบพื้นที่ว่าด้วยเรื่องความปลอดภัย หากเกิดการประทะโดยท่านและสาธรรมิตรได้ร่วมเดินทางจากคำแนะนำของพันตำรวจโทพานคงคูณ ให้ไปพักที่ถ้ำแห่งหนึ่งบนภูเขา ครั้งเมื่อเหตุการณ์ปกติจึงจาริกไปที่อำเภอชมจังหวัดเลย ในการครั้งนั้นที่องค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโทท่านได้ไปพักโดยการขุดหลุมอีกตามเคยณปัจจุบันนี้ ในสถานที่ที่ท่านได้ขุดหลุมแล้วก็ปลีกวิเวก นั่นก็คือวัดบ้านพรานเหมือนจังหวัดอุดรธานี หลวงปู่ได้พักจำพรรษาอยู่ที่นั่นถึง3 พรรษา และปัจจุบันบริเวณหลุมที่หลวงปู่ศิลาสิริจันโทได้ขุดเพื่อที่จะพักเพื่อที่จะจำพรรษานั้น ท่านเจ้าอาวาสวัดป่าพรานเหมือนนั้น ได้พาไปดูถึงจุดที่หลวงปู่ศิลาท่านได้ขุด และปัจจุบันนี้ก็ได้อนุรักษ์ไว้ หลวงพ่อเจ้าอาวาสได้พูดด้วยความภาคภูมิใจว่า สถานที่แห่งนี้เป็นสถานของการหลุดพ้นจากวัฏสงสารขององค์หลวงปู่ศิลา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสถานที่ตรงนี้ได้มีการสร้างกุฏิครอบไว้ และได้ปูแผ่นกระเบื้องทับบริเวณปากหลุมที่หลวงปู่ศิลาได้ขุดเป็นรูปสี่เหลี่ยม วันดีคืนดีก็ได้ยินคนตีของตีระฆังมาจากภายในหลุมนั้น เป็นที่น่าอัศจรรย์และขนลุกยิ่งนัก หากใครผ่านไปที่บ้านพรานเหมือนจังหวัดอุดรธานีแวะเวียนผ่านไปกราบสักการะสถานที่ที่องค์หลวงปู่ท่านได้พักแล้ว ก็ได้ภาวนาณสถานที่ตรงนั้นก็สามารถไปได้ ครั้งนั้นหลวงปู่ศิลาท่านได้เล่าว่า ตอนที่ท่านไปพักที่บนภูเขาที่บ้านพรานเหมือนนั้น ปรากฏในนิมิตเป็นนางฟ้าหรือนางอมนุษย์สามตนได้มาขอเกศาของท่าน เมื่อท่านได้รับทราบด้วยจิตด้วยฌานด้วยญาณของท่านแล้ว ท่านจึงได้ปลงผมและได้นำเกศานั้นไปวางไว้ให้แก่นางอมนุษย์ทั้งสามนั้นเพื่อเป็นการบูชา การครั้งนั้นหลวงปู่ศิลาท่านได้กล่าวว่า เมื่อท่านได้นำเกศาของท่านไปวางเพื่อมอบให้แก่นางอมนุษย์ทั้งสามภายในชั่วพริบตาเกศาที่ท่านนำไปวางไว้นั้นก็หายไป เมื่อองค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโทได้ออกจากบ้านพรานเหมือน ท่านก็ได้จาริกไปถึงเขตอำเภอปากชมจังหวัดเลย ด้วยสภาพความเป็นอยู่ของผู้คนที่ค่อนข้างอัตคัดและความแห้งแล้งทุรกันดาร อาหารไม่พอฉัน ไม่พอประทังสังขาร ไม่เอื้ออำนวยแก่การปฏิบัติธรรม องค์หลวงปู่ศิลาท่านจึงได้ตัดสินใจกลับลงมา และไปปฏิบัติธรรม ณ ถ้ำสุมนทาบ้านพรานเหมือนจังหวัดอุดรธานี สถานที่แห่งนี้ท่านจำพรรษาวัดพรานเหมือนนี้ถึง3 พรรษา หลังจากนั้นท่านจึงได้กลับมาจำพรรษาที่บ้านท่าประทับ หลังจากนั้นท่านจึงได้เดินทางจาริกมาที่อำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดดังเดิม เมื่อครั้งท่านย้ายเดินทางมาจำพรรษาที่บ้านท่าประทับ ตำบลหมู่ม่อนอำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด ครั้งนั้นนางน้อยผู้เป็นมารดาของท่านได้เกิดการล้มป่วย ญาติพี่น้องได้ขอให้ท่านลาสิกขามาดูแลครอบครัว ท่านคิดหลายคืนหลายสัปดาห์ แต่การครั้งนั้น ท่านได้รับการรบเร้าจากครอบครัว บางคนก็ว่าท่านเป็นลูกอกตัญญูบ้าง บางคนก็ว่าท่านตัดช่องน้อยแต่พอตัว เมื่อได้รับความเย้าจากญาติของท่าน ท่านจึงได้ตัดสินใจลาสิกขาเพื่อมาปรนนิบัติมารดากำลังล้มป่วยอยู่ณขณะนั้น โดยด้วยความที่ท่านเป็นมหาเปรียญธรรม6ประโยค เรียนสูงแล้ว ในยุคนั้น ท่านจึงได้บรรจุเป็นครูที่โรงเรียนบ้านท่าประทับ ในขณะที่ทำหน้าที่เป็นครูนั้น ได้เกิดความเมตตาสงสารนักเรียนที่ถูกตีด้วยไม้เรียว ท่านจึงเกิดความนึกคิดที่จะหวนสู่เพศบรรพชิตอยู่เสมอ หลังจากนั้น2 ปี นางน้อยผู้เป็นมารดาของท่านได้เสียชีวิตลง ท่านจึงได้เกิดความสลดและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะเข้ารับการอุปสมบทอีกครั้งหนึ่ง การอุปสมบทครั้งที่2ของท่านนั้น ท่านได้อุปสมบทในปีพุทธศักราช 2522 เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ณ พัทธสีมาวัดมาลุวาคณาราม ตำบลพับพลา อำเภอทวัดบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีพระสมุทรเปรประปุญโญเป็นพระอุปัชฌาย์ พระน้อยศิรวันโนเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระปลัดสมานธรรมรักขิโตเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่าสุริยจิตโต ระหว่างปีพุทธศักราช 2522 ถึง 2539 ท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดโนนเดือบ้านโนนเดืออำเภอทวัดบุรี และวัดท่าประทับอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ด และได้เดินทางกลับไปกลับมาอยู่ณวัดนี้ เมื่อปีพุทธศักราช 2539 นางสุดาผู้ที่เป็นพี่สาวของท่านได้ล้มป่วยเป็นโรคมะเร็ง ขาดผู้ให้ความช่วยเหลือด้วยความอัตคัดยากจนของครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์ และพี่สาวของท่านเป็นญาติคนสุดท้ายในวงตระกูลและครอบครัว นางสุดาได้ทำนาค้างไว้ การจะมาดูแลขณะที่ยังครองสมณเพศก็หาจะเหมาะไม่ ท่านจึงถูกขยันขยอจากพี่สาวให้ลาสิกขาบทเป็นครั้งที่สอง เพื่อออกมาทำหน้าที่ตอบแทนดูแลคุณพี่สาวเป็นระยะเวลา 8 เดือน หลังการเกี่ยวข้าวทำนาเก็บผลผลิตเสร็จ นางสุดาผู้เป็นพี่สาวก็ได้ถึงแก่กรรม ครั้งนี้ท่านได้ลาสิกขามาเป็นระยะเวลา 8 เดือน เมื่อเสร็จสิ้นจากงานศพเป็นที่เรียบร้อย ท่านจึงได้อุปสมบทอีกครั้งเป็นครั้งที่ 3 ณ พัทธสีมาวัดแสงประทีปตำบลหมู่มนอำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด ในวันที่ 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2539 โดยมีพระครูวิธานสมณกิจเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอธิการจันทร์โคสปัญโยเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระเผด็จผาสุโกเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่าสิริจันโท พุทธศักราช 2539 พรรษาแรกที่ท่านจำพรรษาที่วัดธาตุประทับบ้านธาตุประทับอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ด สลับกับการออกจาริธุดงค์ไปจำพรรษาที่บ้านพรานเหมือนตำบลบ้านขาวอำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี 2 แห่ง ด้วยวัดปฏิบัติขององค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโทที่มีความเรียบง่าย เป็นพระมักน้อยสันโดษ ไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับใคร ทำให้ผู้คนที่พบเห็นท่านจึงบังเกิดความเลื่อมใสศรัทธา ถวายตัวเป็นศิษยานุศิษย์ ได้กราบอาราธนาให้ท่านจำพรรษาณศาสนสถานเสนาสนะต่างๆ เพื่อเป็นที่พึ่งทางใจอยู่เสมอ พุทธศักราช 2539 จนถึงพุทธศักราช 2559 ท่านได้จาริกไปที่บ้านหนองแซงตำบล แจ้งอำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ และได้จำพรรษาที่บ้านม่วงนาตำบลม่วงอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ ปี 2562 ได้รับนิมนต์จากพระครูสุชาญโพธิคุณ เจ้าอาวาสวัดโพธิ์ศรีสะอาด หลวงปู่ท่านได้จำพรรษาณเขตธรณีสงฆ์หรือเราเรียกกันว่าสวนสงฆ์ของวัดโพธิ์ศรีสะอาดบ้านแกเป๊ะตำบลเชียงเครืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ และในปี 2565 หลวงปู่ศิลาสิริจันโทได้เดินทางพักรักษาตัวจากอาการโรคหัวใจขาดเลือด เมื่อรักษาอาการหายแล้วท่านจึงมีความเลื่อมใสในคณะสงฆ์ธรรมยุตโดยการที่ท่านได้เคยไปพักและไปเรียนพระวิปัสสนากรรมฐานณสถานที่ต่างๆท่านจึงขอยติจากพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรโสพลศรีจันทร์ปุญญโตวัดบึงพลานชัยโดยท่านได้ยติธัญญีกรรมเป็นคณะสงฆ์ธรรมยุตในปี 2565 จากนั้นท่านได้สร้างวัดชื่อวัดพระธาตุหมื่นหินโดยมีการสร้างเสนาสนะสงฆ์และมีการสร้างพระธาตุเจดีย์ชื่อ พระธาตุเจดีย์หมื่นหินวชิรโสภณญาณ อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทท่านได้มอบทุนการศึกษาได้สร้างโรงเรียนซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ สร้างโรงพยาบาลสร้างศาลาปฏิบัติธรรมสนับสนุนวิทยาลัยสงฆ์ไม่ว่าจะเป็นร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์จัดตั้งหน่วยกู้ชีพจัดตั้งกองทุนเพื่อให้แก่สาธารณะรวมแล้วนับร้อยล้านบาท ในความที่หลวงปู่ศิลาท่านเคยกล่าวว่าในสมัยที่ไม่มีสมัยแร้นแค้นสมัยอดอยาก สมัยต่อสู้กับความไม่พร้อมต่อสู้กับความอัตคัดขัดสนในป่าในเขาทุกนั้นแสนสาหัสเหลือเกินแต่ที่ท่านผ่านมาได้เพราะน้ำใจของชาวบ้านที่ได้เมตตาใส่บาตรเมตตาถวายภัตตาหารจนท่านรอดมาได้ถึงทุกวันนี้ ฉะนั้นแล้วเมื่อท่านมีลาภสักการะจากผู้คนมากมายให้ความเลื่อมใสศรัทธา ท่านจึงได้คืนสิ่งเหล่านั้นให้แก่สาธารณะให้แก่บวรพุทธศาสนา ปัจจุบันหากนับพรรษาหลวงปู่เมื่อ 2539 ท่านก็จะนับพรรษาใหม่ได้ 26 พรรษา แต่หากนับรวมถึงการอาศัยอยู่ในร่มผ้ากาสาวพัสขององค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ท่านก็อยู่ในร่มผ้ากาสาวพัสตั้งแต่เป็นสมณเณรมาถึงปัจจุบันก็มากกว่า 62 ปีแล้ว พูดถึงเรื่องราวของวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท สามารถที่จะกล่าวได้ว่าองค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ท่านได้แตกฉานในเรื่องของมูลกระจายและในเรื่องของคาถาอักขระเลขยันต์ต่างๆจนเป็นที่ยกย่องของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายๆรูป กล่าวถึงองค์หลวงปู่ศิลาว่า หลวงปู่ศิลาสิริจันโทองค์นี้ นอกจากตู้พระไตรปิฎกเคลื่อนที่แล้วยังเป็นตู้คาถาอาคมอักขระใบลานเคลื่อนที่ด้วยเช่นกัน ย้อนไปเมื่อปีพุทธศักราช 2515 องค์หลวงปู่ศิลาท่านได้รับพัดเปรียญธรรม6ประโยค จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ท่านจึงได้เขียนผ้ามหายันขึ้นจำนวนทั้งสิ้น5ผืน ผ้ามหายันนั้นรวบรวมสรรพวิชาต่างๆไม่ว่าจะเป็นวิชาสายเมตตามหานิยม คาถาสายคงกระพันชาตรี คาถามหาโภคทรัพย์และมีจำนวนอักษรณผ้ามหายันนั้นเป็นหมื่นๆยันหมื่นๆตัวอักษร โดยมีการเขียนเป็นอักษรคำลาว ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาโบราณได้อ่านและวิเคราะห์ผ้ามหายันขององค์หลวงปู่ศิลานั้น ได้กล่าวว่า องค์หลวงปู่ศิลาท่านมีความเป็นปราชญ์อย่างสูง เพราะเนื่องจากยันหรืออักขระคาถาที่ท่านเขียนลงไปในผ้ามหายันนั้น มีการซ่อนเงื่อนซ่อนกล และเป็นคาถาหลวง คาถาชั้นสูงหาใช่คาถาทั่วไป มีการซ่อนกลซ่อนเงื่อนเพื่อที่จะไม่ให้ใครก็ตามที่มีปัญญามากหรือปัญญาน้อยอ่านกลของท่านได้ ถือว่าเป็นผู้เฒ่าหวงวิชาและเป็นผู้เฒ่าที่มีความเป็นปราชญ์สูงมาก องค์หลวงปู่ศิลาท่านได้เลือกเอามหายันที่มีความงดงามที่สุดสองผืนนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และอีกผืนหนึ่งได้ถวายสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ โดยมีหลักฐานจากหนังสือตอบกลับของเจ้ากรมสื่อสารทหารอากาศ พลอากาศเอกหม่อมราชวงศ์เสริมสุขสวัสดิ์ ความว่านมัสการพระมหาศิลาสิริจันโท ตามที่ผมได้รับยันสองผืนณวันที่ 6 พฤษภาคม 2515 นั้น ได้คลี่ดูแล้ว ได้จารึกถวายสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไว้ทั้งสองผืน ดังนั้นกระผมจึงได้มอบแก่พลเรือเอกหม่อม เจ้าการบรรณดิษฐ์ดิศกุล สมุหราชองครักษ์ เพื่อนำขึ้นทูลเกล้าถวาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตามความประสงค์ของท่านผู้สร้างแล้ว จึงนมัสการมาด้วยความเคารพ พลอากาศเอกหม่อมราชวงศ์เสริมสุขสวัสดิ์ เจ้ากรมสื่อสารทหารอากาศ ลงวันที่ 1 สิงหาคมพุทธศักราช 2515 ตำรามหายันนี้หายสาบสูญไปทั้งสิ้น2ผืนจาก5ผืน 2ผืนที่สวยที่สุดได้นำขึ้นทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 อีกผืนหนึ่งให้ลูกศิษย์วัด และอีก2ผืนได้อันตรธานหายไปไม่ทราบว่าไปอยู่แห่งใด ซึ่งหลวงปู่ก็ยืนยันว่าท่านได้เขียนขึ้นมา5ผืน ปัจจุบันองค์หลวงปู่มาพักสถิตณวัดพระธาตุหมื่นหิน อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ ในช่วงระยะนี้จึงขอประกาศการเข้าสักการะเป็นเวลา2ช่วงคือ 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาที และ 11 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา และพักงดเข้าสักการะทุกวันจันทร์ ขอให้สาธุชนมาตามเวลาที่กำหนดเพื่อรักษาธาตุขันธ์องค์หลวงปู่